สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็มาอยู่กับรายการลอยเติมเกมครับผม เราจะพูดดังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนได้ยินนะครับผมว่าผมมาเติมเกมนะครับ <laughs> จะระแวงทำไมวะ ก็เป็นเงินตัวเองนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมตอนนี้ก็อยู่กับรายการ My Server เช่นเคยแล้วนะครับ ก็อยู่กับ อ่า ตอนคลิปที่แล้วนะผมที่ผมเคยพูดว่าผมอยากเติมเกมผมอยากได้แพ็คแมนยูใช่ไหมครับ ก็ผมก็ได้ทำการไปเอ่อไปเล่นมาแล้วนะผมที่เขาแจกทองใช่ไหมผมก็เล่นมาได้สามร้อยทองแล้วนะครับ ก็ผมรู้สึกอยากได้มากๆผมอยากผมอยากเล่นฮอยลุนแล้วก็ ลีเลเลิฟแล้วก็อ่าเมสันเมาส์แบบมากๆผมว่าแพ็คโคตรสวยผมแบบโคตรสวยจริงๆนะนี่ จริงผมผมอยากเล่นมากเลยนะมี เอ่อ มีสามตัวมีสามตัวที่ผมอยากเล่นมากนะครับ ก็มีเมสันเมาส์แล้วก็ ฮอยลุน แล้วก็ลิกเตอร์ลินเลเลิฟได้เป็นร่างแรกมั้งของภาคนี้นะ ลินเลเลิฟเนี่ยเนี่ยผมไม่เห็นนานแล้วภาคเนี่ย น่าจะเป็น อะไรนะ เป็นร่างแรกไม่ใช่เป็นเป็นร่างแรกที่ไม่ใช่ standard นะเป็นร่างแรก ที่เขาได้มาผมคือคือผมอยากเล่นมากๆเลยครับผมลินเลเลิฟเนี่ย นะครับแต่ชีวิตจริงก็จะรุนๆหน่อยนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมมาเติมเกมให้ดูครับผมว่าผมมา <laughs> ด้วยด้วยงบ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ อ่าเพราะว่าผมก็เก็บมาได้สามร้อยทองแล้วใช่ไหมเออแล้วก็แพ็คนี้หนึ่งร้อยทองเนี่ยมันต้องเติมสามร้อยบาทเอาตีไปเลยสามร้อยบาทครับผมจะได้มาหนึ่งพันทองครับผมผมก็จะ ไม่เติมเยอะครับผมผมจะเติมทีละสามสิบเก้าบาทเอาทีละสี่สิบบาทนั่นแหละนะครับ อีกสองครั้งนะครับก็รวมกันเป็น สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับผมอ่า แต่ผมเติมมาแล้วแหละผมเติมเข้าบนเลยแหละ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ <laughs> ครับเอาวันนี้ผมก็มาเติมให้ดูครับผมมานี่ครับถูกถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับผมเงินผมล้วนๆครับผมมาดราม่าผมไม่ได้นะ ผมไม่ได้พูดกับคนดูนะครับผมพูดกับเพื่อนผมนะครับ จะมาดราม่าผมไม่ได้นะเพื่อน เออ จะมาแบบ ใช้เงินแบบชุรุ่ยชุร่ายไม่ไปมั่วไอ้เลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เงินกูไอสัตว์ จุวิงเฮ้ย ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง เฮ้ยจุ๊บ ปุ๊บ ปั๊บ เฮ้ยจุ๊บ จุวิงได้แล้ว ในสุดเอ้า ผมจะได้แพ็คเป็นยูแล้ว โอ้เด็กผีถูกใจสิ่งนี้นะครับนี่ครับอืม แหม อีริกเทนฮาก เขาว่ามันบูทด้วยใช่ไหมเขาเขาว่าโค้ชบูทนักเตะด้วยใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดอะผมไม่ได้ไปดู ผมผมเห็นโพสต์ ว่า โค้ชเนี่ยสามารถบู๊นักเตะได้นะครับ ไม่รู้น่าจะจริงแหละนะครับ โอเค นี่ ต้องจัดแล้วแหละต้องจัดแล้วแหละ ต้องจัดแล้วแหละท่านผู้ชม ต้องจัดแล้วผมไม่รอครับผมผมไม่รอครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตามเทรนไม่ทันครับ <laughs> ผมไม่รอครับ ผม ชวิงไป มาแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โห มาอยู่ที่ที่ผมแล้วเดี๋ยวผมขอรับก่อนนะครับอ๋อ อีกเทนฮาก เออ คาซิมิโร่ โอ้โห เฮ้ย เอ๊ะ นี่ด้านหลังพื้นพื้นด้านหลังเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยโหตาสโมสรมันอยู่นี่ อ๋อแต่มันเป็นแบบมันเป็นแค่ขอบเฉยๆ โอเคครับ อันนี้แหละ เหมือนกันแหละ โอ้เหมือนเหมือนกันเหมือนกันจริงๆด้วย นี่ นี่ตาสโมสรจริงด้วย เย้บูโน่เฟอร์นันเดส แล้ว คนต่อไป พิชาครับผมขอให้หายไปนะครับก็มาแบกกองหลังผมหน่อยมาแบกกองหลังชุดนี้มันไม่ได้เลย กองหลังชุดนี้มันไม่ได้จริงๆเอลิซ่าลิซ่าคนต่อไปเมสันเมาตัวที่ผมอยากเล่น ลองลองจากเดอะฮอยลุนนะครับผมลองจากฮอยลุน ผมอยากเล่น มากๆนี่ โอ้การ์ดสวยจริง ว้า ตะลึงในความสวยของการ์ดนี่ มาคันแรฟฟอร์ด สามวันดีสี่วันไข้ พ่อเลี้ยงเดี่ยวครับผมเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงอย่างเดียวครับเลี้ยงเลี้ยงอย่างเดียวเพื่อนเพื่อนแบบส่งส่งมาหน่อย ไม่ไม่ส่งครับผม แหม อย่างกับบอลชายเดี่ยวอ่ะ โอ้ยครับนี่ วาลานครับผม วาลานก็เจ็บออดแอด เอ๊ะ การ์ดสวยสวยจัด การ์ดสวยจัด โอ้โห เฮ้ยค่าพลัง ไปสิบสี่ได้เลย ตันเท่าไหร่วะ แหมตัวเป็นตูงครับผมชายคนนี้ครับแต่ถ้าในเกมนี่คือร่างที่แล้ว ผม เหนียวบางแมตช์นะฮะเหนียวบางแมตช์ไม่รู้ว่าร่างนี้จะเหนียว บางแมตช์เหมือนร่างที่แล้วหรือเปล่าครับผมเราต้องไปลองฮะ โอเคครับ นี่ คริสเตียนอิลิเซน บ้า แล้วก็ลามุสฮอยลุนนะผมโอ้โห นี่ นี่โคตรสวยอ่ะ ฮอยลุน เล่นมากๆเลย เล่นแต่ standard อ่าร่าง standard เฉยๆยังยังแบก ยังแบกไม่ไหวอ่ะ นี่ แมงมุมขยุ่มหลังคานี่ แล้วก็ลิกเตอร์ลิลเลิฟ ชายผู้ที่ มีร่าง กับเพื่อนแล้ว <laughs> เย้ โคตรเท่โคตรหล่อ หล่อจัด นี่พี่เลิฟผม โอเคครับ โอเคครับเราต้องไปจัดทีมกันเลยนะครับผม เข้าไปครับ เราเตรียมทีมกันเลยนะครับผม นี่ นี่โอ้ ฮอยลุนต้อง เปลี่ยนแล้วแหละนี่ เปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนโค้ชเอออันดับแรกเราเปลี่ยนโค้ช เปลี่ยนโค้ชครับเปลี่ยนโค้ชอ่าอ่ะ อันไหนวะโอ้นี่นี่นี่ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสไตล์อะไรเลย long ball คน โอ้ long ball counter นี่ long ball counter สวนกลับประมาณนี้ใช่ไหม เฮ้ย boost boost ใช่ไหมทำไมสีแบบนี้ เฮ้ย boost สีเหลืองมันคืออะไร อืม ไม่รู้ไม่รู้ ที่ว่า เปลี่ยนครับผมนี่ครับพี่เลิฟครับพี่เลิฟเขาเข้าทีมครับผม วอมบิสก้า เอาร่างนี้ก่อน อีริกเซน อ๋ออย่าเพิ่งเปลี่ยน เพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งเปลี่ยน นี่เปลี่ยนแต่เมาส์นี่ เมาส์การ์ดไม่สวย เอาร่างนี้ไปก่อนนี่การ์ดไม่สวย แล้วก็ วอลลานเหรอเราวอลลานตอนเท่าไหร่วะลิชา อูแล้วนะไปไปไปเปลี่ยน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 เออนี่สวยสวย เราจะไม่รู้ เออลอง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 ลงทีมดีกว่าดูว่าเป็นไง เอามา เอาเอาเอา เราไปลองทีมนะครับ ว่าเป็นไง เดี๋ยวก็คลิปต่อไปผมก็จะมารีวิวนักเตะเช่นเคยนะผมถ้าเต็มแล้วนะ นี่ ก็โอ้นั่นหน้า ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปซ้ายได้ไหม ไปขวาได้ โอเคเข้ามานี่ อ่าเฮ้ยผมเอ้า ปีแล้วโอ้นี่นี่ ไม่ปีแล้ว งั้นเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นหน้าคู่นะเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าคู่สี่สี่สองครับ นี่ไปฟอร์ดทีมคู่กับไฟลุงครับแล้วก็ ใครเล่นอันนี้อ๋อเล่นได้นี่หว่า บูโน่แฟร์นันเดสเล่นปีกขวาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้หรออ๋อก็เล่นได้อยู่แต่ว่าค่าพลังมันน้อยลง โม โอเคผมเดี๋ยวผมจะพาไปลงทีมครับผม เดี๋ยวเราไปเจิมไปเจิมไปเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเจิมครับผม เจิมทีมใหม่นะ นี่เจิมทีมเราจะไปเจิมทีมครับผมทีนี้แรงผมก็อยู่ <laughs> ดิวิชั่นเก้าครับผมผมไม่ค่อยลงแรงนะผมแทบไม่ลงแรงเลย ผมเล่นแบบส่วนมากผมเล่นแต่ กับพวกอีเวนต์อะ คือแรงผมไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เพราะว่ามันผมไม่รู้ว่ามันมันเล่นแล้วมันได้อะไร ผมก็ไม่รู้ โอ้ แล้วมาลิ แล้วมาลิเลยเหรอ มาดูทีมของเขาครับผม แวบ โอ้ โอ้โหกดทันทีเลยไม่ได้คิดไม่ไม่แบบ แบบ ชนะแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> โอเค โอเคถ้านายมั่นใจก็โอเคครับ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
เอาละ เร็วเฮลิก นี่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงทำทรงเลี้ยง นี่ อะไรอ่ะ เอาปุ๊บ ไปแล้วครับไปแล้วครับอืม ปุ๊บ หอยลุนนี่อุ้ยโหเกือบถึง แหม่ปุ๊บปุ๊บ ส่งขึ้นมาครับนี่ โอน่า ไปทิ้งขึ้นมาชบาฟ ครับปูไปนะครับ บูโน่โอ้โห อุ้ยเซฟอ่ะเซฟอ่ะ ยัดนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะลุได้ไงวะ นี่ไง นี่ไง นี่ ปุ๊บ เอา สวยละ ดักนี่เฮ้ยวาลาเอาเรื่องว่ะ ปุ๊บไปครับ ลูกชอ เออ อ้าวทำไมมันทำไมเหมือนไม่วิ่งวะ เอาลุ่นโอ้โหลื่น ยิง อู้ เสา เฮ้ยทำไม เหมือนเหมือนมันไม่ค่อยอยากเล่นวะ ดูดิมันมันไม่เข้าเลยอ่ะ เฮ้ยเต็มที่ดิเพื่อนเล่นเต็มที่ดิ มันมาอ่อยให้กันไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไม่เห็นทีมว่าทีมมันเป็นยังไง อ้าวเฮ้ย โอ้ยคาซิมิโร่ ปุ๊บแน่มาละ มึงไปเปลี่ยนตัวให้กูไหมเฮ้ยโอ้เห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้มัน เกมมันชอบเปลี่ยนเปลี่ยนตัวให้ผมเองเวลาผมจะแบบวิ่งผมกำลังจะวิ่งไปเอาไปกระแทกบอลอ่ะไปแย่งบอลอ่ะแต่มันชอบเปลี่ยนตัวให้ผมอ่ะ มันเลยแบบเป็นนักเตะใช่ไหมมันจะวิ่งออกเชยอ่ะ จะพูดยังไงอยู่วะ หายละ นี่ ไปละ ซิมิโร่ ไปละฮอยลุน ไปฟอร์ดไปแล้ว อีกเส้น เปิดหู หลอดม่วง เฮ้ยดัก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 บอล แน่แน่หมุนหมุนโชว์หมุนโชว์ เฮ้ย อะไรอ่ะหืม บอกแล้วฟอร์ด เห็นคนอยู่ไหนไหนมึงก็บอกนี่ เห็นคนอยู่ด้านหน้าอยู่ทำไม ไม่ เร็ววะ ซิมิโร่ เฮ้ย โอ้โหอีเด็กเส้นอะไรวะทำอะไร นี่เฮ้ย โอ้จบครึ่งแรกทำอะไรไม่ได้ นะครับ วิ่งแล้วหาช่อง ไปครับไฮรุน ส่งติด เนี่ยเปลี่ยนตัวกูแล้ว ฮอยลุนสวย โอ้ อืม บูโน่ยอฮันวี โอ้ย นี่ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ คุณจะมา ยิงไกลไม่ได้นะ เดี๋ยวเจอโอนาน่าผมเซฟ คุณจะมาหยามโอนาน่าผมไม่ได้โอนาน่าผมนี่โคตร super save อะ โคตรโหด ว้าว นี่ บูโน่ โห สวย เฮ้ย เอาว่าฮอยลูนยืนโดโดคนนี้ เรียบร้อย ตุ้มโอ้โห ไปปลอดม่วงทำไมวะ เอ้า นี่เออกระตุกด้วย มาดิ ยิงแบบกระตุกนี่แหละมานี่ เมื่อกี้นี่ผมผม ไม่รู้ว่านิ้วผมมันไปไปหลงลากใช่ไหม <laughs> ไม่รู้แบบหลอดม่วงแชร์กวยยิงได้อะ โคตรง้าง อะไร เฮ้ยหลอกเพื่อ ทำเพื่ออะไร ฮะทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรฮะ โอ้ย นี่ อืม โอ้บอลไม่ถึงสักที ไปละ แน่แน่เฮ้ย เปลี่ยนตัวละครเพื่ออะไรวะฮะ เปลี่ยนให้เองตลอดเลย เชี่ย ไอชาสวยอะไรครับอุ้ยไอ้ฟอร์ดวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเลยฟอร์ดแม่ อื้อหืออื้อหือกระตุกหัวร้อนมากเลยตอนนี้ครับ หัวร้อนอีกแล้ว ร้อนอีกแล้ว โอ้ สิ่งสำเมาขอยิงไกลดูอืม เดี๋ยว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  ส่งครับ เฮ้ยโอ้ยส่งอะไรเนี่ย